สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับพลังเทพอนุทินิกาพลังผลปีศาจในตำนานของลูฟี่เนื้อมันเนี่ยจะมีพลังผลปีศาจในตำนานที่เป็นคู่ปรับของพลังเทพนิกาที่เป็นความสามารถของลูฟี่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าปัจจุบันนี้ความสามารถของลูฟี่มันก็จะเป็นความสามารถที่เราจะได้เห็นนะว่านิกามันคือพลังผลปีศาจที่มันโกงมากเพราะมันเนี่ยมีความสามารถที่ทำให้แปลงร่างเป็นนิกาแถมมันยังมีความสามารถในคือนิกามีร่างกายที่เป็นยางก็เลยทำให้ลูฟี่นั้นมีความสามารถของยางไปด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะว่าความสามารถในนิกามันทำให้ลูฟี่นั้นสามารถกลายร่างเป็นนิกาและเขาก็ยังสามารถใช้พลังยางที่เป็นร่างกายของนิกาได้อีกด้วยมันก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ความสามารถพลังผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันดูเป็นความสามารถที่มันโกงและโหดมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีพลังผลปีศาจที่มันเป็นผลปีศาจในตำนานและมารเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่เป็นคู่ปรับมุนิกาได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะฮะ และคนที่น่าจะเป็นศัตรูและก็คู่ปรับลูฟี่ในตอนนี้หลักๆนั้นก็จะมีท่านอิมอาคาอินุและก็หนวดดำใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับความสามารถของท่านอิมเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาเพียงแค่เงาดำปริศนาเท่านั้น ส่วนอาคาอินุนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถของพลังผลปีศาจสายโลเกียเพราะฉะนั้นคนที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ก็คงจะไม่พ้นหนวดดำเพราะว่าเขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดแถมหนวดดำเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวที่เขานั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจได้2ผลอีกด้วยเพราะฉะนั้นด้วยเรื่องราวที่ว่าหนวดดำเขานั้นเป็นหนึ่งในศัตรูของลูฟี่ที่จะได้ต่อสู้กันในอนาคตบวกกับความสามารถพลังผลปีศาจในความมืดของหนวดดำเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะความสามารถของเขามันจะเป็นความสามารถที่เป็นคู่ปรับของเทพอนุทินิกาหรือไม่ เพราะว่าเรื่องราวที่มันน่าสนใจนี่คือความสามารถของนิกามันถูกรัฐบาลโลกนั้นเปลี่ยนชื่อไปใช่ไหมฮะส่วนความสามารถของหนวดดำในปัจจุบันเนี่ยมันคือความสามารถของความมืดที่มันสามารถดูดกลืนทุกอย่างและความสามารถของมันก็ยังสามารถทำให้ผู้ใช้พลังผลปีศาจไม่สามารถใช้พลังในตอนที่หนวดดำนั้นจับคนคนนั้นเอาไว้ได้อีกด้วย แต่ว่าความสามารถของหนวดดำที่บอกนะว่ามันเนี่ยเป็นความสามารถของสายโลเกียนั้นก็จะเป็นความสามารถที่มันน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยด้วยความสามารถในความมืดทำให้หนวดดำนะฮะถึงไม่สามารถดูดซับการโจมตีด้วยพลังของความมืดเพราะว่าถึงแม้ว่าในปัจจุบันนั้นจะไม่เหตุผลรองรับก็ตามเนี่ยแต่ว่าการที่ร่างกายหนวดดำนั้นได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีเพราะเขานั้นใช้ผลสายโลเกียของความมืดนะฮะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดนะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ทำไมหนวดดำนั้นถึงอยากได้พลังผลในความมืดขนาดนั้น โดยที่ก่อนหน้านี้ที่สงครามมารินฟอร์ดมันก็จะมีเรื่องราวที่มาโก้นั้นได้บอกนะว่าหนวดดำเขานั้นคือคนที่มีร่างกายที่แปลกประหลาดแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าร่างกายที่แปลกประหลาดนั้นเนี่ยมันมาจากอะไรและทำไมหนวดดำนั้นถึงมีร่างกายแบบนั้นกันแน่มันก็เลยทำให้น่าสนใจขึ้นมานะว่าการที่ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถโดยนิกาที่มีร่างกายที่เป็นยางใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าคิดนะว่าถ้าเกิดหนวดดำเขานั้นดันมีความสามารถที่มันโกงเหมือนกับลูฟี่โดยการที่มีความสามารถกับพลังเทพที่เหมือนกับนิกาแต่ว่าเป็นความสามารถขั้วตรงข้ามนั่นคือความสามารถในความมืดมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นความสามารถร่างกายที่ผิดปกติของหนวดดำเนี่ยมันจะมาจากความสามารถของพลังผลปีศาจของความมืดเหมือนกับลูฟี่ที่มีความสามารถของนิกาที่เป็นร่างกายที่เป็นยางหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจเลยว่าหนวดดำเนี่ยทำไมเขานั้นถึงมีร่างกายที่แปลกประหลาดเหมือนกับที่มาโก้นั้นบอกมาใช่ไหมฮะและนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้หนวดดำเนี่ยเขานั้นอยากได้พลังผลปีศาจแห่งความมืดเพราะว่านอกจากพลังแห่งความมืดที่เขานั้นจะนำมาใช้ในการต่อสู้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวที่ร่างกายของหนวดดำนั้นเปลี่ยนไปและเขาก็ใช้ประโยชน์จากร่างกายที่เปลี่ยนไปนั้นในการทำให้เขานั้นสามารถใช้พลังผลกุลากุลาของหนวดขาวได้นั่นเองนะฮะ เพราะว่าถึงแม้จะบอกนะว่าหนวดดำเนี่ยเขานั้นผิดปกติมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าหนวดดำเขานั้นเป็นคนที่ไม่เคยหลับมาตั้งแต่เด็กซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หนวดดำเนี่ยมีร่างกายที่มันผิดปกติก็ได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าความสามารถร่างกายที่ทำให้เขานั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจเพิ่มได้อีกหนึ่งผลเนี่ยที่คิดว่าความสามารถแบบนั้นน่าอาจจะมาจากความสามารถผลแห่งความมืดนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้หนวดดำนั้นเฝ้ารอมาตลอดเพื่อให้ผลปีศาจแห่งความมืดนั้นปรากฏตัวออกมาแล้วเขาก็ค่อยกินมันแล้วก็เริ่มแผนการหลังจากนั้นและการที่เรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นมันทำให้หนวดดำนั้นสามารถใช้พลังผลปีศาจได้หนึ่งผลได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ากลับกันถ้าเกิดหนวดดำเนี่ยเขานั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาดและก็สามารถใช้พลังผลปีศาจได้สองผลตั้งแต่แรกทำไมหนวดดำนั้นต้องรอพลังผลแห่งความมืดทั้งๆที่เขานั้นจะชิงพลังผลอื่นมาก่อนแล้วเขาเนี่ยก็ค่อยไปชิงพลังผลแห่งความมืดมาทีหลังก็ได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยน่าคิดว่ามันเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผลแห่งความมืดมันคือผลปีศาจที่เป็นคู่ปรับของเทพโดทินิกาและก็เป็นผลปีศาจในตำนานที่มีความสามารถสองอย่างเหมือนกันนิกาหรือไม่เพราะว่าการที่เราเห็นนะว่าหนวดดำและก็ลูฟี่เนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นเป็นเหมือนคู่ปรับกันแล้วก็ในสักวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะได้ต่อสู้กันเพราะฉะนั้นพลังของพวกเขามันก็น่าจะมีความทัดเทียมกันและก็มีความโกงที่มันเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าผลในความมืดของหนวดดำเนี่ยแท้จริงแล้วมันจะมีความสามารถที่มันโกงเหมือนกับลูฟี่แล้วก็เป็นความสามารถที่มันเป็นคู่ปรับเหมือนนิกาหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องรอติดตามรับชมกันนะฮะ โอเคแล้วกับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ